สวัสดีครับ ผม เกียรติศักดิ์ สุวรรณพงศ์นะครับผอ.กลุ่มจิตรกรรม ถ้าพูดถึง การสร้างชิ้นงานนะครับเพื่อประกอบนิทรรศการของ อาจารย์ศักยะ แนวคิดก็มาจากการที่คณะทำงานนะครับได้ได้ร่วมประชุมกัน ก็มีท่านผอ.สำนักพิพิธภัณฑ์นะครับ ท่าน นิตยากนกมงคล ท่านได้มีแนวคิดนะครับว่าอยากจะให้ทาง กลุ่มจิตรกรรมช่างสิบหมู่เนี่ย ได้สร้างชิ้นงานสักชิ้นหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการ น้อมรำลึก ระลึกถึงอาจารย์ศักยะ ผู้ที่เคยปฏิบัติงานที่กลุ่มจิตรกรรมมาเป็นระยะเวลานานนะครับ ก็ท่านปฏิบัติงาน มาตั้งแต่ระดับล่างนะครับเป็นจิตรกรสามนะครับ จนมาเป็นจิตรกรแปดหรือปัจจุบันก็เรียกว่า จิตรกรชำนาญการพิเศษนะครับ รวมมาถึงท่านมาเป็นหัวหน้ากลุ่มจิตรกรรม ตำแหน่งสุดท้ายที่ท่าน ทำงานราชการก็คือตำแหน่งจิตรกรเชี่ยวชาญนะครับ ซึ่ง ท่านก็ได้สร้างผลงานชิ้นสำคัญต่างๆไว้ให้กับกรมศิลป์ ไว้ให้กับสำนักช่างสิบหมู่มากมายนะครับ ท่านผอ.ก็เลย ให้ทางจิตรกรเนี่ย ร่วมกันนะครับภายในสำนักช่างสิบหมู่ สร้างงานสักชิ้นหนึ่ง เราในกลุ่มจิตรกรรมก็มาประชุมหารือกันนะครับว่า จะจัดสร้างชิ้นงานในรูปแบบไหน อาจจะเป็นอ่าเป็นวีดีทัศน์ หรือเป็นลักษณะงานจัดวางนะครับ แต่พอมาสรุปกันก็คืออยากทำงานที่เราถนัดนะครับ ก็คือการเขียนภาพจิตรกรรม แต่ว่าให้จิตรกรทุกคนนะครับได้ สร้างสรรค์ถ่ายทอด ตามแนวคิด ตามรูปแบบของตัวเองนะครับที่จะสื่อถึงอาจารย์ศักยะ ขนาด เม็ดคูณเม็ดนะครับ จำนวนสิบห้าชิ้น แล้วค่อยนำมาประกอบ รวมเป็นชิ้นเดียวเป็นชิ้นใหญ่ขนาด สามเมตรคูณห้าเมตรนะครับ โดยที่ ทั้งจิตรกรนะครับนายช่างศิลปกรรมและก็ มีประติมากรนะครับ สองท่านที่จะ มีส่วนมาร่วมก็คือ อาจารย์ประสบสุขรัฐใหม่นะครับ ท่านก็ได้ปั้นงานประติมากรรมนูนต่ำมาประกอบ แล้วก็มีอาจารย์พระดอนเชิดชูนะครับร่วมเขียนภาพ ซึ่งจิตรกรทุกคนก็ ถ่ายทอด ในมุมมองของตัวเองนะครับ บางคนก็จะ สร้างสรรค์งานเป็นเป็นจิตรกรรมไทย บางท่านก็ สร้างสรรค์งานเป็นงานจิตรกรรมแบบสากลหรือแบบร่วมสมัย ก็ งานทุกชิ้นก็จะสื่อถึงอาจารย์ศักยะในมุมมองต่างๆ เหมือนจิตรกรบางคนนะครับก็จะทันในสมัยที่อาจารย์ศักยะทำงานอยู่ ก็ได้รับโอกาสได้รับความรู้ได้รับการถ่ายทอดจากอาจารย์ศักยะนะครับ เหมือนจิตรกรบางท่านก็ไม่ทันนะครับอาจจะเข้ามาทีหลังแต่ว่า ได้ศึกษาเรียนรู้จากผลงานที่ท่านเคยทำไว้นะครับ บางคนก็ถ่ายทอด อาจารย์ศักยะในมุมมองท่านเป็นศิลปิน ที่สร้างผลงานศิลปกรรม โดยเฉพาะงานด้านจิตรกรรมนะฮะ บางท่านก็ถ่ายทอดในมุมที่ท่านเป็น เป็นช่างนะครับเป็นช่างของกรมศิลป์ ทำงานให้กับราชสำนัก บางท่านก็ถ่ายทอดในมุมที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์นะครับ ที่ถ่ายทอดศิลปะวิทยาการต่างๆให้กับลูกศิษย์ให้กับช่างรุ่นน้องนะครับ เมื่องานทุกชิ้นเสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็จะ นำมาประกอบรวมกันที่หอศิลป์แห่งชาติ ก็ ติดเป็นผนังเดียวนะเป็นผนังใหญ่ซึ่ง ขนาดสามเมตรคูณห้าเมตรนึงก็เป็นงาน เคารพ อาจารย์ศักยะขุนพลพิทักษ์ อีกในหนึ่งงานชิ้นใหญ่เนี่ยเราก็จะสื่อถึง พลัง ความทุ่มเทนะครับ ของอาจารย์ศักยะที่ท่าน ได้ถ่ายทอดผลงานชิ้นสำคัญต่างๆไว้ให้กับ ราชสำนัก ไว้ให้กับ วัดวาราม ต่างๆมากมาย และอีกในหนึ่ง ผลงานที่ปรากฏในชิ้นงานนะครับ เราก็จะสื่อถึง ความเป็นตัวตนของอาจารย์ศักยะ ที่ท่านมีความมามีความสามารถทั้งด้าน จิตรกรรมไทย มีความสามารถทางด้านจิตรกรรมแบบร่วมสมัยนะครับแบบภาพเหมือน และอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านมีความสามารถในการสร้างงานประติมากรรมนะครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึงศิลปินในประเทศไทยนะครับก็ มีจำนวนไม่มาก ที่จะมีความสามารถรอบด้านนะครับ ทั้งงานจิตรกรรมไทยงานจิตรกรรมแบบสากลและงานประติมากรรม ศิลปินที่ที่มีความสามารถเฉพาะด้านหนึ่งในนั้นก็คือ อาจารย์ศักยะขุนพลพิทักษ์ ครับ